สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อแล้วแต่ไผแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะผู้ใด แวะเข้ามาเบิ่งผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นของ แอดมรกตค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเข้า2ตัวเนาะค่ะ7117หลักร้อยเพิ่นก็ หลักร้อยผิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่1เดือน10ปี64ค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะตัวเด็ดๆดังๆเพิ่นเลขบ่หลายตัวบ่หลายหางค่ะ760 740แล้วก็745เลข2ตัวก็มี60 40 45เอาไว้พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่เบิ่ง3แอดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เบิ่งหลายคลิปเอามาให้เบิ่งคลิปหนึ่งเอามาเบิ่งหลายแอดแล้วได้สิตาลายค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง ต่อไปเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ อาจารย์โกยนี่ก็เขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็น2ตัวบนนะคะพี่น้องเด้อ ตัวเน้นเพิ่นก็กลมวงกลมแดงๆไว้ให้ เพิ่นสิแยกมา บนกับล่างเนาะค่ะ อันนี้เป็น2ตัวบน3ตัวบนก็สิมี519กับ719ค่ะ อันนี้เป็น2ตัวล่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วก็แคปไว้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้าแคปหน้าจอไว้เอาไว้ถ้าเบิ่ง แคปไว้หลายแล้วก็ลืมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำแน่จ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเป็นของ แอด ชอบมาว่าซั่น ชื่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเขียนไว้ชอบมาหรือเปล่า อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมีให้มาให้2ใบเด้อค่ะ แต่ละใบเนี่ยมีอยู่4หาง อันนี้ใบแรกมี86 89 74โอ้ย86กับ89 74กับ94ค่ะพี่น้องค่ะ นี่มันก็เริ่มตาลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกใบหนึ่ง40 5 0เอาไปค่ะพี่น้องค่ะ04 05 84 85เว้า กลับไปกลับมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เริ่มสี ลิ้นพันกันแล้วปานคนเมาเหล้าอรรถพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ รวยๆจ้า